สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าแอบมาไลฟ์แป๊บหนึ่งให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกัน หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้แอบไปสวีทกันสองคน โดยลงภาพยั่วแฟนคลับใน TikTok ของชาลี และยังมีบางช่วงบางตอน กามินได้บอกว่า ซีซี no ชาลี เพราะว่าชาลี don't have money ซึ่งประโยคนี้เองทำเอาแฟนคลับนั้นฮาไปตามๆกัน หลังจากนั้นชาลีก็ได้พูดคุยกับแฟนคลับ โดยการพูดถึงเรื่องราว story ของห้องที่กำลังไลฟ์อยู่ ว่าเป็นห้องที่พาเหล่าบรรดาแฟนคลับไปเจอกามิน แถมยังบอกอีกว่ายอมอดหลับอดนอน เพื่อรอกามินไลฟ์กับเพื่อนเสร็จ เพื่อที่จะได้มาวิดีโอคอลคุยกัน และยังบอกอีกว่าวันนี้เราสองคนไปหาแม่ ไปให้อาหารสัตว์ แล้วก็ไปกินข้าว และในระหว่างที่ไลฟ์เด็กหญิงกามินมีอาการง่วงนอน อ้อนท่านแม่ทัพของเราหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นเอาหน้ามาซบไหล่กัดไหล่แถมยังมีบางช่วงที่เอามือมาจับหน้าอกชาลี เพื่อให้ชาลีนั่งหลังตรง ซึ่งในไลฟ์นี้กามินน่าเอ็นดูมากๆ นั่งอ้อน นั่งซบ แต่ท่านแม่ทัพของเราก็เก็บอาการสุดๆ จนทำเอาแฟนคลับนั้นแซวกันสนั่น อาทิเช่น แบบนี้คือเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมคะ จะได้แกล้งตกใจ ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กหญิงกามิน น่ารักจังเลยค่ะ ง่วงนอนแล้วน่าเอ็นดูมากๆเลย ชาลี พาแฟนไปนอนได้แล้ว น้องง่วงนอนแล้ว และก่อนจะปิดไลฟ์ไป ชาลีได้บอกให้กามินหยิบตุ๊กตามา และบอกว่าวันนี้เราไปที่ร้านตุ๊กตา ซึ่งในร้านมันมีปุ่มอะไรนะ แล้วก็หายกันไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าพาคนสวยไปนอนแล้วแน่ๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ